กลับเข้ามาสู่รายการพร้อมกันครับ
ครับ
วัดสวนสวรรค์นะฮะชุมชนบ้านปูนบางยี่ขันศิลปกรรมแห่งสวนสวรรค์ที่ถูกลืมเนี่ยเชื่อกันว่าสำหรับผู้คนภายนอกท้องถิ่นยังไม่ค่อยจะมีผู้ใดเนี่ยทราบว่ายังมีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่คู่ชุมชนบางยี่ขันมาเนิ่นนานนะฮะอาจจะตั้งแต่ก่อนที่จะมีหมู่บ้านมีบ้านปูนเสียอีก นั่นก็คือวัดสวนสวรรค์วัดเก่าแก่และถูกทิ้งร้างไปนานแล้วนะฮะหากลองเดินลัดเลาะเข้าไปในตรอกหลังวัดเนี่ยข้าบดี ในหลังวัดข้าบดีเนี่ยนะไปทางบ้านปูนเนี่ยเมื่อ จะข้ามสะพานให้เลี้ยวขวาเลียบคลองเล็กๆไปทางทิศตะวันตก ซอยนี้ครับก็จะไปทะลุออกไปยังถนนอรุณอมรินทร์ทางเชิงสะพานพระราม 8ได้ด้วย ไม่นานก็จะพบกับป้ายเล็กๆเขียนเอาไว้ว่าซอยสวนสวรรค์มีแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์หลวงพ่อดำอยู่ เมื่อเดินเข้าตรอกนี้ไปนะฮะก็จะเห็นอาคารทรงโบราณมุงกระเบื้องดินเผาสภาพทรุดโทรมมีรากไม้เถาวัลย์ปกคลุมนะสูงตั้งงาน ขึ้นมาเหนือกำแพงบ้านคนนะวัดร้างแห่งนี้ครับก็คือวัดสวนสวรรค์นั่นเอง พื้นที่วัดถูกล้อมรอบไปโดยบ้านเรือนชาวบ้านเต็มไปหมดนะฮะมีทางเข้าเพียงซอยเล็กๆแคบๆดังที่กล่าวมาเท่านั้นเนี่ย ซ้ำร้ายนะฮะยังมีบ้านที่สร้างกำแพง รั้วกั้นส่วนบ้านตัวเองมาชนปิดติดกับผนังอุโบสถด้านทิศใต้เอาไว้ นะจน พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ